สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบคุณครูพิมพ์นะคะ
ครูปุ๋ยค่ะ
วันนี้คุณครูจะมาสอนทำเชิงเทียนลักษณะแบบนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็ได้แก่ขวดพลาสติกใช้สองขวดนะคะ คัตเตอร์นะคะ แล้วก็มีเทียน มีไฟแช็ก กรรไกรนะคะ สกอตเทปใสนะคะ อ่าเรามาดูการทำกันนะคะ จะใช้ขวดนะคะ เอามันจะมีพลาสติกหุ้มให้นักเรียนเอาออกนะคะ แล้วก็ตัดตัดออกมาหนึ่งชิ้นจะได้เป็นลักษณะทรงกลมอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นฐาน ชิ้นที่สองเราตัดลักษณะเป็นกลีบบัวอย่างนี้นะคะ เรามาประกบกันแล้วใช้สกอตเทป พันไว้ เป็นฐานนะคะ เป็นฐานตั้งขนาดแบบนี้นะคะ และใช้เทียน ไฟแช็ก ลนในขณะขั้นตอนการทำตรงนี้ให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนักเรียนนำมาตั้งตรงกลางให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนนำไปเวียนเทียนส่งวิดีโอมาให้ครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ